โอ้ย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  โอ้ย ขอโทษค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชิน สวัสดีค่ะพี่น้องโฮโอ้ยฝนตกหนักมากเลยค่ะ เกือบมาไม่ทันซะแล้ว
เอ๊ะเมื่อวานยังรู้สึกร้อนๆแดดจ้าอยู่เลยนะครับ
ใช่ครับ อากาศช่วงนี้เปลี่ยนแปลงบ่อยๆ น้องๆต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ
แล้วน้องๆทราบไหมครับว่าประเทศไทยมีกี่ฤดูครับ
3 ฤดูค่ะ
พี่นกฮูกเฉลยหน่อยสิครับ
สามฤดูครับ ถูกต้องครับ แล้วมีฤดูอะไรบ้างครับ
ฤดูร้อนค่ะ
น้องๆตอบว่าอะไรนะครับ ฤดูฝนครับแหมถูกต้องเลยนะครับแล้วยังมีฤดูอะไรอีกครับใครตอบได้อีกครับ
ฤดูหนาวค่ะ
ถูกต้องครับน้องภูกันเก่งมากๆเลยนะครับแล้วน้องๆทราบไหมครับว่าแต่ละฤดูอยู่ในช่วงเดือนใดครับ
เอ ไม่มั่นใจค่ะ
ตอบไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับน้องๆ พี่นกฮูกมีคำตอบให้ครับ ฟังพร้อมๆกันนะครับ น้องๆตั้งใจฟังกันให้ดีๆนะครับ ฤดูร้อนเริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงกลางเดือนพฤษภาคมครับ ฤดูฝนเริ่มตั้งแต่ช่วงกลางเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนตุลาคม ฤดูหนาวเริ่มตั้งแต่ช่วงกลางเดือนตุลาคมถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ครับ
ในแต่ละฤดูอากาศเป็นอย่างไรครับน้องๆต้องเตรียมตัวอย่างไรกันบ้างทราบไหมครับ
ฤดูร้อนอากาศก็ร้อนก็ต้องใส่เสื้อผ้าบางๆ แล้วก็เตรียมร่มหรือว่าหมวกติดตัวไปด้วย เพราะแดดแรงจัดอาจจะอันตรายต่อผิวหนังได้ค่ะ
ถูกต้องครับน้องผู้การเก่งมากๆเลยแล้วฤดูฝนล่ะครับน้องๆที่ดูอยู่ช่วยกันตอบหน่อยสิครับ ฤดูฝนมีฝนตกตลอดวันต้องมีชุดกันฝนหรือร่มด้วยพี่นกฮูกครับน้องๆตอบถูกไหมครับ
ถูกต้องที่สุดเลยครับเนี่ย ในส่วนฤดูหนาว อากาศหนาวเย็น ต้องใส่เสื้อผ้าหนาให้ร่างกายอบอุ่นนะครับน้องๆ
ถูกต้องแล้วล่ะครับพี่นกฮูกแล้วน้องๆทราบหรือไม่ครับว่าฤดูเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
เรื่องนี้ผู้กันก็ไม่ทราบค่ะ
ไม่เป็นไรครับน้องผู้กัน น้องๆที่ดูอยู่ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ การที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ในเวลา1 ปีในลักษณะที่แกนโลกเอียงกับแนวตั้งฉากของระนาบทางโคจรทำให้บริเวณส่วนต่างๆของโลกได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์แตกต่างกัน เป็นผลทำให้เกิดฤดูต่างๆนั่นเองครับน้องๆ
เพื่อเพิ่มความเข้าใจมากยิ่งขึ้นเราจะมาทำกิจกรรมแสงตรงและแสงเฉียงกันดีกว่านะครับเราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยนะครับ
อันดับแรกหุ้มเทอร์โมมิเตอร์ด้วยกระดาษสีดำ แล้วติดเทอร์โมมิเตอร์บนตำแหน่งบนลูกโลก 3 ตำแหน่ง ที่แนวเส้นศูนย์สูตร และเหนือเส้นศูนย์สูตรขึ้นไปอีก 2 ตำแหน่ง ตั้งโคมไฟห่างจากลูกโลกแล้วอ่านอุณหภูมิจากเทอร์โมมิเตอร์ครับ
จากการทดลองบริเวณใดได้รับแสงตรงและบริเวณใดได้รับแสงเฉียงครับน้องๆ
บริเวณเส้นสูงสุดได้รับแสงตรงและเหนือเส้นสูงสุดไปอีก2ตำแหน่งได้รับแสงเฉียงค่ะ
ถูกต้องครับน้องผู้กันเก่งมากๆเลยนะครับแล้วบริเวณใดที่มีอุณหภูมิสูงสุดครับน้องๆน้องๆที่ดูอยู่ทราบหรือไม่ครับ ตอบว่าอะไรนะครับ บริเวณเส้นศูนย์สูตรซึ่งได้รับแสงตรงถูกต้องเก่งมากๆเลยครับ
น้องๆสังเกตอีกนิดนะครับเราดูลักษณะการหมุนและการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์เห็นว่าโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์แต่ละรอบใช้เวลา1 ปี และขนาดโคจรหมุนรอบตัวเองโดยแกนของโลกจะเอียงจากระนาบทางโคจร 23.5 องศาครับ
เมื่อโลกหมุนโคจรรอบดวงอาทิตย์ไปที่ตำแหน่งต่างๆน้องๆคิดว่าแต่ละตำแหน่งจะได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ต่างกันอย่างไรครับ
ผู้การตอบได้ค่ะ คือบริเวณที่ได้รับแสงตรงจะร้อนกว่าบริเวณที่ได้รับแสงเฉียงค่ะ
ถูกต้องครับน้องผู้กันเก่งมากๆเลยจากภาพน้องๆจะเห็นว่าเมื่อโลกอยู่ณตำแหน่งนี้บริเวณซีกโลกเหนือจะได้รับแสงตรงทำให้มีอุณหภูมิสูงในขณะที่ซีกโลกใต้จะได้รับแสงเฉียงทำให้มีอุณหภูมิต่ำครับ แต่เมื่อโลกโคจรไปได้ครึ่งรอบ แสงที่ตกบริเวณซีกโลกเหนือจะเป็นแสงเฉียงทำให้บริเวณซีกโลกเหนืออุณหภูมิต่ำขณะที่แสงที่ตกบริเวณซีกโลกใต้จะเป็นแสงตรงทำให้บริเวณซีกโลกใต้อุณหภูมิสูงครับ การที่บริเวณต่างๆบนโลกได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์ไม่เท่ากันจึงมีฤดูต่างๆเกิดขึ้นนั่นเองครับน้องๆ
น้องๆทราบไหมครับว่าประเทศที่อยู่ในซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้จะมีฤดูที่แตกต่างจากประเทศไทยหรือไม่ครับ
แตกต่างค่ะ ประเทศอื่นมีฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงที่แตกต่างจากประเทศไทยค่ะ
เก่งมากครับน้องผู้กัน ประเทศทางซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้มี4ฤดูได้แก่ฤดูหนาวฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนและฤดูใบไม้ร่วงต่างจากประเทศไทยเนื่องจากประเทศไทยอยู่เหนือบริเวณเส้นศูนย์สูตรเล็กน้อยทำให้ได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์ค่อนข้างมากไม่ว่าโลกจะอยู่ณตำแหน่งใดนอกจากนี้ยังได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและตะวันตกเฉียงใต้อีกด้วยครับ น้องผู้กันทราบได้อย่างไรครับเนี่ย
<laughs> น้องภูกันชอบดูหนังค่ะเลยทราบ
ดีมากครับน้องผู้กัน เราต้องดูและสังเกตไปด้วยเป็นสิ่งที่ดีมากครับแต่น้องๆที่ดูอยู่อย่าลืมดูจนไม่ทำแบบฝึกหัดนะครับน้องๆครับวันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องฤดูต่างๆไปกันแล้วและคงทราบกันแล้วนะครับว่าแต่ละฤดูมีความแตกต่างกันอย่างไรและในบริเวณอื่นๆบนโลกมีหลายฤดูก็ขึ้นอยู่กับการหมุนรอบโลกนะครับอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนที่ได้เรียนไปนะครับและทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ชีนพี่นกฮูกและน้องผู้กันต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบาย